เจ้าหญิงน้อยถึงครางานเข้า เมื่อตัวเธอถูกเหล่าโนมสาปให้ตัวเล็กจิ๋วเนื่องจากมีความคิดขัดขืนท่านหน้ายิ้มอันเป็นศาสดาของพวกเขา เจ้าหญิงจะต้องออกเดินทางไปพร้อมกับบิ๊กแจ็คโนมร่างใหญ่แสนใจดี เพื่อหาทางกลับไปตัวขนาดเท่าเดิมให้ได้ วันนี้ผม PDEsterTH จึงจะมาสรุปเนื้อเรื่องหลัก World ที่ หก ระดับฝันร้ายโรงแรมกันครับ ความเดิม World ที่ หก Guardian ถูก fairy ร่ายมนต์ใส่จนตัวเธอหดลงเหลือเล็กจิ๋วเดียว เธอจึงต้องออกเดินทางตามจับ fairy เพื่อให้มันใช้มนต์แก้คำสาปและกลับมาตัวใหญ่เท่าเดิมอีกครั้งให้ได้ ที่นี่ Guardian จะได้พบกับพวกโนมที่บูชาลอเรนในฐานะท่านหน้ายิ้ม และบิ๊กแจ็คโนมร่างใหญ่ที่จะออกเดินทางร่วมไปกับ Guardian เพื่อช่วยเหลือเธอในการกำจัดเหล่ามดทหารและตามล่า fairy ท้ายที่สุดแฟรี่ก็ถูกจับได้และโดนส่งไปทำงานในเหมืองเพื่อชดใช้ความผิด ส่วน Guardian ก็สามารถแก้ไขคำสาปและกลับมาตัวใหญ่เท่าเดิมได้ในที่สุด วันหนึ่ง ณ โรงแรมในปราสาทลอยฟ้า เจ้าหญิงและ Guardian กำลังกินอาหารฝีมือลอเรนอย่างอร็ดอร่อย ทันใดนั้นเจ้าหญิงน้อยก็รู้สึกได้ว่าในอาหารนั้นมีพริกหวานที่เธอไม่ชอบอยู่ ถึงเธอจะโวยวาย แต่ลอเรนก็อยากจะให้กิน เพราะมันดีต่อร่างกาย และบังคับให้เจ้าหญิงกินให้หมด มิเช่นนั้นจะไม่ยอมให้กินขนม และยังขู่ด้วยว่าถ้ากินไม่หมด เดี๋ยวแฟรี่ตัวน้อยจะมาลงโทษนะ ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าหญิงไม่เชื่อคำขู่ของลอเรนและผล็อยหลับไป เมื่อเจ้าหญิงตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตนเองอยู่ในสภาพตัวเล็กจิ๋วไปซะแล้ว เมื่อเจ้าหญิงพยายามวิ่งเพื่อตามหาทางออก ก็จะได้พบเจอกับพวกโนมที่จะมาสั่งสอนเจ้าหญิง เนื่องจากเธอไม่เชื่อฟังลอเรน หรือท่านหน้ายิ้มที่เป็นศาสดาของพวกเขา ทันใดนั้นก็ได้มีคนประกาศว่าท่านหน้ายิ้มเสด็จแล้ว ทำให้พวกโนมตกใจและวิ่งหนีเอาตัวรอดกันไปหมด เมื่อพวกโนมหนีไปหมดแล้ว โนมยักษ์นามว่าบิ๊กแจ็คก็ได้เข้ามาอธิบายเรื่องราวต่างๆให้เจ้าหญิงฟังพอเจ้าหญิงเริ่มเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว ก็จะพยายามหาทางกลับไปเป็นเจ้าหญิงตัวใหญ่เหมือนเดิมให้ได้ บิ๊กแจ็คที่เห็นถึงความมุ่งมั่นของเจ้าหญิงจึงจะอาสาช่วยเหลือเธอเอง เพราะเขาได้ยินมาว่าสิ่งที่ทำให้เจ้าหญิงตัวเล็กลงแบบนี้ก็คือเวทมนต์ของแฟรี่ ซึ่งเขาจะเป็นคนพาเจ้าหญิงไปหาเอง การเดินทางบนโต๊ะอาหารของท่านหน้ายิ้มของทั้งสองจึงเริ่มต้นขึ้น เจ้าหญิงและบิ๊กแจ็คช่วยกันไขปริศนากำจัดเหล่าศัตรูต่างๆ และฝ่าแนวป้องกันของทหารยามโนมจนสามารถเข้าไปพบกับแฟรี่ได้ เมื่อมาถึงเจ้าหญิงจะรีบบอกให้แฟรี่ถอนคำสาปและทำให้เธอกลับไปตัวใหญ่เท่าเดิมเดี๋ยวนี้ แฟรี่ที่เห็นเจ้าหญิงก็รู้ทันทีว่าพวกโนมใช้เวทมนต์ของเธอ แต่เธอก็รู้สึกแปลกๆกับมนต์ที่เจ้าหญิงโดน ยังไม่ทันที่จะคิดอะไรต่อ ทันใดนั้นเจ้าหญิงน้อยก็ได้มีหมวกของโนมโผล่ขึ้นมาบนหัว นั่นเป็นเพราะว่ามนต์ที่ถูกใช้ไม่ใช่มนต์ที่ทำให้ตัวเล็กลง แต่เป็นมนต์ที่ทำให้เป็นโนมไปเลยต่างหาก แฟรี่จึงบอกกับเจ้าหญิงว่าเธอจะต้องถอนคำสาปนี้ให้เสร็จก่อนพระอาทิตย์ตกดิน มิฉะนั้นเธอจะต้องกลายเป็นโนมไปชั่วนิรันดร์ เจ้าหญิงได้ยินตอนแรกก็ใจหายและร้องไห้ แต่ด้วยความเข้มแข็งของเธอทำให้เจ้าหญิงกลับมาฮึดสู้อีกครั้ง แฟรี่จึงบอกให้เจ้าหญิงไปตามหาแสงสีแดงแห่งแฟรี่ในส่วนที่ลึกที่สุดของอาณาจักรให้เจอเพื่อทำการถอนคำสาป เมื่อเจ้าหญิงได้ยินเช่นนั้น ก็ขอบคุณแฟรี่สำหรับการช่วยเหลือและออกเดินทางต่อโดยทันที ระหว่างทางเจ้าหญิงและบิ๊กแจ็คจะได้เจอกับผู้พิทักษ์ของโรงแรมและท่านหน้ายิ้มไมตี้ชิวที่ได้ปรากฏตัวออกมาช่วยเหลือเหล่าโนมที่กำลังเดือดร้อน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีอะไรร้ายแรง จนกระทั่งเจ้าหญิงและบิ๊กแจ็คได้ไปเจอกับอินเวเดอร์ที่จับตัวประกันเอาไว้และคิดจะปล้นเวทมนต์ย่อส่วนของแฟรี่เพื่อเอาไปใช้ในการรบ ทันใดนั้นไมตี้ชิลก็ได้ปรากฏตัวออกมาช่วยตัวประกันไว้และร่วมมือกับบิ๊กแจ็คกำราบพวกอินเวเดอร์ลงได้สำเร็จ เหมือนเรื่องทุกอย่างจะจบลงด้วยดี แต่ก็ไม่ใช่แบบนั้น เพราะมีอินเวเดอร์ตัวหนึ่งที่ไม่ได้ย่อส่วนลงมาด้วย รอ standby รับคำสั่งอยู่แล้ว ขณะที่อินเวเดอร์ยักษ์ตัวนั้นกำลังจะขยี้ทุกคนให้แบนแต๊แต่ตามคำสั่งไมตี้ชิลก็ได้ยกระเบิดขึ้นมา แล้วขอให้บิ๊กแจ็คโยนเขาไปหาอินเวเดอร์ยักษ์นั่นเพื่อกำจัดมัน เมื่อบิ๊กแจ็คโยนไมตี้ไประเบิดก็จะทำงาน ส่งผลให้อินเวเดอร์ตัวนั้นเสียชีวิตทันที และมีเศษชิ้นส่วนเกราะกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นที่ ส่วนเอเดนหรือไมตี้ชิลก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากแรงระเบิด ด็อกเตอร์โนมเห็นเช่นนั้น จึงคิดจะใช้ชิ้นส่วนเกราะของอินเวเดอร์ที่กระจัดกระจายจากการระเบิดมารักษาเอเดน และสร้างสุดยอดโนมที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมา ซึ่งชื่อของสุดยอดโนมที่ด็อกเตอร์ตั้งให้ก็คือออกมานั่นเอง เมื่อจบเรื่องเจ้าหญิงและบิ๊กแจ็คจะเดินทางต่อ ซึ่งระหว่างทางไปกองขยะ ทั้งคู่จะไม่สามารถผ่านทางไปได้จนกว่าจะเก็บขยะให้ครบ ทั้งสองจึงรีบไขปริศนาต่างๆ และเก็บขยะมาได้จนครบและผ่านไปได้ ซึ่งพอผ่านมาได้ปุ๊บ หนวดของโนมก็ได้ปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าของเจ้าหญิง นั่นหมายความว่าเวลาใกล้หมดแล้ว ทั้งคู่จึงรีบออกเดินทางไปตามหาแสงสีแดงแห่งแฟรี่ต่อโดยทันที พอผ่านตรงจุดนี้ไปได้ เจ้าหญิงและบิ๊กแจ็คก็จะได้เจอกับพวกหนูเฝ้ายามที่มีการลาดตระเวนและป้องกันอย่างแน่นหนา ถึงกระนั้นเจ้าหญิงและบิ๊กแจ็คก็สามารถฝ่าพวกมันมาได้จนถึงส่วนลึกที่สุดของอาณาจักรและได้เจอกับแสงสีแดงแห่งแฟรี่ บิ๊กแจ็คจะพาเจ้าหญิงกระโดดขึ้นไปยังจุดที่สูงที่สุดเพื่อส่งเธอไปให้ถึงแสง เจ้าหญิงอยากจะให้บิ๊กแจ็คไปด้วย แต่เขาไม่สามารถไปได้ เพราะอาณาจักรแห่งนี้คือบ้านของเขา พร้อมกันนั้นบิ๊กแจ็คก็ได้มอบเหรียญทองให้กับเจ้าหญิงเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพของทั้งสอง และก่อนจากกันบิ๊กแจ็คยังได้บอกเจ้าหญิงอีกด้วยว่าอย่าเลือกกินอีกนะ ซึ่งเจ้าหญิงก็สัญญา ภาพตัดมาที่โรงแรม ลอเรนมาปลุกเจ้าหญิงที่กำลังนอนหลับอยู่บนโต๊ะอาหาร เจ้าหญิงจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้ลอเรนฟัง แต่ลอเรนไม่เชื่อและสั่งให้เจ้าหญิงรีบกินข้าวให้หมดซะ ซึ่งตอนแรกเจ้าหญิงก็นึกว่าเรื่องทั้งหมดเป็นความฝันไปจริงๆ แต่เธอก็เจอเหรียญของบิ๊กแจ็ค นั่นหมายความว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริง เธอจึงจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับบิ๊กแจ็ค และจะหาทางไปเจอกับเขาอีกครั้งให้ได้ ก็จบกันไปแล้วกับเนื้อเรื่อง World ที่ หก ระดับฝันร้าย โรงแรมนะครับ เป็น World สั้นๆ ที่ได้เล่าเรื่องราวผ่านเจ้าหญิงน้อยสุดน่ารักของเรา ซึ่งตัวเนื้อเรื่องได้แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพของเจ้าหญิงกับบิ๊กแจ็ค และความเข้มแข็งของเธอที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคตรงหน้า บอกเลยว่าเนื้อเรื่องนี้ทำให้ผมรักในตัวเจ้าหญิงน้อยมากกว่าเดิมเยอะเลยแหละครับ เนื้อเรื่องเข้มข้นและสนุกแบบนี้อย่าลืมไปโหลดเกมนี้มาเล่นกันนะครับก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด ซับสไครบ์ ช่อง PDEsterTH เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และพัฒนาคลิปดีๆต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ